กระบะหน้าหล่อ รถสวย ไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้น เทียบเท่าป้ายแดง warranty ยังครบใช้กันแบบสบายใจไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้นะคะมดจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับเจ้ากระบะหน้าหล่อที่อยู่ข้างๆมดนี่เองนะคะ เป็น MITSUBISHI TRITON นะคะ สองจุดห้า GLX นะคะ โมเดลปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะ ตัวนี้หล่อและสวยยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะสำหรับเจ้ารถกระบะหน้าหล่อนะคะ MITSUBISHI TRITON นะคะ กับหน้าใหม่โมเดลปัจจุบันนะคะ ตัวนี้นะคะออกแบบได้ลงตัวและก็สวยงามมากๆเลยกับการออกแบบแบบ Dynamic Shield นะคะ อย่างที่เขาบอกบอกกันสังเกตโคมไฟหน้านะคะ ตรงไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกเนาะจะอยู่ในโคมตัวเดียวกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ออกแบบหน้ากระจังหน้าตรงนี้นะคะ ล้อมด้วยโครเมียมนะคะ สวยงามนะคะ เพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับเจ้ากระบะ MITSUBISHI TRITON นะคะ ตัวนี้นะคะให้ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาพร้อมเลยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับแม็กนะคะจะเป็นขอบ สิบหก นะคะยางเป็นปี สองพันสิบเก้า ปีเดียวกันกับปีรถเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นแม็กมาให้เลยนะคะ เดี๋ยวเราชมรอบคันกันก่อนนะคะ น้องบิ๊กพามาชมด้านท้ายด้วยนะคะ เดินมาเรื่อยๆเลยสำหรับการออกแบบตัวกระบะนะคะของ MITSUBISHI TRITON โมเดลปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เนี่ยจะเปลี่ยนโฉมนะคะ ด้านหลังนี้สังเกตตัวนี้เขาจะเพิ่มความยาวมาให้ เยอะขึ้นนะในการจับมือโครเมียมในการจับสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะคะ โคมไฟไฟเลี้ยวด้าน อ่าไฟเลี้ยวด้านท้ายเนาะมันก็จะมีโคมเป็นสีขาวนะ เพราะว่าปกติแล้วส่วนมากจะเป็นออกสีเหลืองนะคะ ตัวนี้แต่โมเดลของปี สองพันสิบเก้า นี้จะเป็นโคมสีขาวให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าคุ้มค่าสุดๆนะคะ ประหยัดไปมากๆเลยนะคะ กับไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับ กระบะไททันคันนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบเก้า กิโลเท่านั้นเองนะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะสัมผัสกลิ่นได้นะคะ บอกได้เลยว่าภายในนะคะ ที่มดยืนอยู่ณตอนนี้กลิ่นอายของความใหม่นะคะ ยังมีครบ ถ้วนเลยทีเดียวนะคะสำหรับกระบะ หน้าหล่อคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูอ่าภายในน้องบลิส ซูมเข้าไปนะคะ ให้คุณผู้ชมเห็นภายในด้วยนะคะ คุ้มค่าประหยัดไปแสนห้าเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้กับไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบเก้า กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับกระบะหน้าหล่อคันนี้นะคะมดมดเขาเรียกว่าอะไร อ่าให้ฉายาเขาเองแหละกระบะหน้าหล่อเพราะจริงๆแล้วล็อกโคหรือรีโวเนาะเขาก็เขาก็เรียกกันกระบะหน้าหล่อนั่นแหละนะคะ ภายในน้องบิ๊กซูมให้เห็นถึง เบาะนะคะเบาะการใช้งานยังใหม่มากกิ๊กมากๆเลยกลิ่นอายนี่หอมมากๆเลยนะเนี่ยคันนี้ส่วนออปชั่นภายในนะคะเขาก็ให้มาครบๆนะคะสำหรับ Mitsubishi นะคะ เครื่องเสียงมากับรถนะคะ มีที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ ทุกอย่างใส่แผ่นเล่นแผ่นได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเสียงจากโรงงานเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นกระบะนะคะ MITSUBISHI TRITON สองจุดห้า นะคะ GLX นะคะสำหรับคันนี้เนาะอ่าเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องด้านหน้ากันสักนิดนึงถึงความใหม่อ่าเดี๋ยวกุญแจนะกุญแจของเขาจะเป็นแบบนี้นะน้องบิ๊บเป็นกุญแจรีโมทนะคะเหมือนรถเก๋งเลยนะคะสำหรับกระบะ Mitsubishi Triton คันนี้ เดี๋ยวเราจะมาทราบราคากันว่าคุ้มค่าและก็ประหยัดมากแค่ไหนนะคะกับ Mitsubishi Triton Mega Cab นะคะ สองจุดห้า นะคะคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องอ่าภายในกัน ลูกค้าจะชอบแซวเวลาคุณมดเปิดฝากระโปรงนี่รู้สึกว่าแขนมันสั้นไปนะ มันก็จะยื้อไม่ถึงนะอ่าน้องวิทย์พาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ชมภายในห้องเครื่องนะคะ ถึงความเดิมนะคะของน็อตนะ ไม่เคยขยับเลยนะคะ รถโมเดลปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนี้จุดอาร์คมาจากโรงงานจุดแต้มมาร์คทุกจุดยังอยู่ครบนะคะ รถคันนี้นะคะ สภาพสวยมากๆนะคะ กับไมล์ที่น้อยสุดๆเลยนะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับรถปีเดียวนะคะ เป็นกระบะด้วยนะ ไม่ใช่อีโคคาร์นะสำหรับรถปีเดียวนะคะ ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ save ประหยัดไปได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับกระบะไททันนะคะ Mega Cab นะคะ สองจุดห้า GLX คันนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะคะสำหรับตัว สองจุดห้า นะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็น Common Rail กับราคานะคะที่เรานำเสนอ ในคลิปนี้นะคะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับเจ้ากระบะหน้าหล่อคันนี้นะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จบคลิปนี้นะคะ ยกหูโทรหามดได้เลยนะคะ กับโปรโมชั่นที่พิเศษมากมายยังมีให้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขัดเคลือบแก้วนะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ฟรีฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ หนึ่ง ปีนะคะ รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปีนะคะ แต่สำหรับคันนี้นะคะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะ ได้ไปครอบครองสบายใจได้เลย เพราะยังมี warranty ศูนย์อยู่นะคะ รถโมเดลปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับ Mitsubishi รับประกัน สาม ปี หนึ่งแสน กิโลนะคะ เพราะฉะนั้นสบายหายห่วงนะคะ เข้าศูนย์ Mitsubishi ได้ทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอฝากเจ้ากระบะหน้าหล่อคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ไททัน สองจุดห้า GLX นะคะ โมเดลปี สองพันสิบเก้า กับไมล์แค่ หนึ่งห หมื่นสามพันเก้าสิบเก้า กิโลเท่านั้นเองนะคะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจโทรสอบถามมดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง นะคะ มีของแถมพิเศษให้มากมาย แต่อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างยกหูโทรหามดก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ